สวัสดีครับวันนี้ ช่องคนทำไฟไทยอีสานนะครับ ก็จะนำเสนอ วิธีการ เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับแต่วันนี้ผมยังไม่ได้สั่งแบตเตอรี่ มาหรอกแต่ที่ผมต้องรีบมาถอดหน้าจอออกรอ เพื่อที่จะเปลี่ยนแบตเตอรี่เพราะว่า บวมแล้วครับ แบตเตอรี่บวมแล้วดันหน้าจอ ออกมานะ จะทำให้หน้าจอแตกแต่แต่นี่ก็มีรอยร้าวแล้วครับ เครื่องนี้ก็เป็น เครื่อง vivo วาย แปด เจ็ด นะครับ แบตเตอรี่หมดเกลี้ยงเลย ตัวนี้ก็เปิดไม่ขึ้นนะครับ ก็จะทำการซ่อมในลำดับต่อไปนะครับ ก็ต้องเอา ถาด ใส่ซิมออกมาก่อนนะครับ ถาดใส่ซิมออกมาก่อนนะครับ อ่าตอนนี้มี memory อยู่ สิบหกกิก นะครับ แกะฝาหลังออก ก็ใช้เล็บนะครับแกะ ดูนะครับ แบตเตอรี่บวมเป่งอย่างนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ เขาก็จะมีน็อตอยู่ตรงนี้นะครับตัวหนึ่ง เราก็ถอดน็อตตัวนี้ก่อนนะก่อนที่จะเอาแบตเตอรี่ออก ผมจะเอาแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ เขาจะมีน็อตอยู่หนึ่งตัวเราก็ <coughs> นี่เลย นี่ครับน็อตตัวเล็กๆนะครับเราก็เอาวางใน ลังนี้แหละ เราก็ถอดสายแพรออกมาเลย นะครับ ฝาครอบตัวนี้ อ๋อ ฝาครอบตัวนี้รู้สึกว่าจะติดมากับ แบตตัว แบตเตอรี่นะ <coughs> นี่ก็ลองเป็นครั้งแรกเหมือนกันครับ ก็อาจจะผิดบ้างถูกบ้างก็คอมเมนต์มาได้นะครับ น็อตยึดแบตเตอรี่จะอยู่รอบๆข้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแม่เหล็กนะ สำหรับจับน็อต ตัวที่เล็ก ที่ไขควงเราไม่มีหัวปลายแม่เหล็กนะครับ นี่ครับ เด้งออกมาเลยนะ ผมเคยเอาไปเปลี่ยนครั้งหนึ่งแล้วครับ แบตเตอรี่ตัวนี้เขา เอ่อที่ร้านเขาคิดที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท แต่ผมดูใน Shopee หรือ <coughs> Lazada เนี่ย มันก็แค่ไม่กี่ร้อย สองร้อยกว่าบาท ก็เลย ตัดสินใจ หรือเองเปลี่ยนเองครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับ อ๋อ สายแพรชุดนี้เป็นของเครื่อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่มติดตามให้ คนทำไฟไทยอีสานแน่เด้อครับ จบแล้ว